เกิดมามีใครสอนคุณพูดบ้างไหม เราถูกสอนให้พูดมาตั้งแต่เด็ก แม่ก็จะสอนให้พูดสุภาพ พูดจาดีๆ มีเพื่อน เพื่อนก็จะคอยแข่งกันพูดกับเรา แต่เราโตขึ้นมา กลับไม่มีใครสอนว่าเราควรจะพูดยังไงในชีวิตเรา ในทางธรรม เราควรจะพูดยังไงโดยไม่มีอัตตา เราควรระมัดระวังแรงจูงใจเบื้องหลังคำพูด ว่าอย่าพูดเพราะตัวกู อยากเด่น อยากชนะ อยากเอาคืน หรืออยากให้คนอื่นคิดตาม เราจึงไม่ควรพูด ถ้ารู้ว่าจิตมันกำลังปรุงเพื่อเสริมอัตตาของเรา แต่จะพูดเมื่อจิตนิ่ง เห็นความจำเป็น และพูดจากใจที่ไม่ต้องการครอบงำใคร วิธีฝึกไม่พูดเพราะอัตตา หนึ่ง. สังเกตจิตก่อนพูด ถ้าจิตเรากระเพื่อมหงุดหงิด อยากเอาชนะ ให้หยุดก่อน ถ้าจิตสงบ เห็นเจตนาดีชัดเจน ถึงพูดได้ สอง. ถามตัวเองว่า พูดเพื่ออะไร ถ้าพูดเพื่อช่วยให้เกิดความเข้าใจ ก็ควรพูด ถ้าพูดเพราะอยากให้เขาเจ็บหรือยอมแพ้ ก็ไม่ควรพูด สาม. ยอมรับความจริงก่อนว่าคำพูดนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชนะ เพราะไม่มีตัวกูที่จะต้องชนะใคร สี่. ฝึกพูดให้น้อยลง แต่หนักแน่นขึ้น ถ้าพูดทุกครั้งจากใจที่ไม่ปรุงแต่ง จะกลายเป็นคำพูดที่คนเชื่อฟัง โดยไม่ต้องตะโกน เวลาที่เราไม่พูด เราเป็นเจ้านายคำพูด แต่เมื่อพูดแล้วคำพูดจะเป็นนายเรา ในอังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลควรพูดด้วยคำจริง ด้วยคำที่อ่อนโยน ด้วยคำที่มีประโยชน์ ด้วยเมตตา แล้วจึงควรกล่าวคำพูดนั้น ดังนั้นก่อนจะพูดว่า เห็นไหม ฉันบอกแล้ว จงหยุด แล้วถามตัวเองว่าเราจะพูดเพื่ออะไร หรือก่อนจะตำหนิคนอื่น ถ้าจิตยังร้อนหรืออยากเอาชนะ อย่าพูดตอนนั้น ถ้าเราเงียบได้โดยไม่กดข่มแต่เพราะเห็นว่าคำพูดนั้นไม่มีประโยชน์ นั่นคือการไม่พูดเพราะอัตตา ไม่ใช่ทุกคำที่คิด ต้องพูด ไม่ใช่ทุกคำที่พูด ต้องให้ใครเชื่อตาม แต่ทุกคำที่พูดควรสะอาดจากอัตตา นั่นแหละคือคำพูดที่ปล่อยวาง และเป็นธรรมะ